อยู่ที่สถานีตากอากาศบางปูนะครับ นกนางนวลเยอะมาก เยอะสุดๆเลยครับ และก็พระอาทิตย์กำลังจะ ลาลับขอบฟ้าไปนะครับ พร้อมกับดูนกนางนวลเยอะแยะเลย พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะครับ สวยมาก นกเยอะมากเลย เยอะกว่าที่สะพานแดง สวยงามมาก สวยงามมาก นกเยอะเลยครับ ไม่กลัวคนเลยนะครับ มาอยู่ใกล้ๆเลย โอ้ กำลังบินว่อนแบบสนุกเลยนะครับ โอ้โห เยอะจริงๆ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้า เรามารอดูพระอาทิตย์นะครับ ที่จะลับขอบฟ้าด้วย
ขอจับหน่อยได้ไหม
ตอนนี้นกนางนวล เยอะมากนะครับ อยู่ สถานี ตากอากาศบางปู ไม่กลัวคนเลยนะครับ จะ บินมาชนละนะครับ บินมาชนเลย เยอะจริงๆ โอ้โห บินมาใกล้ๆเลยนะครับ บินมาใกล้ๆแบบไม่กลัวเลย เยอะกว่าที่สะพานแดงนะครับ สะพานแดงที่ไปดูตรงสมุทรสาครนะ ยังไม่ถึงครึ่งตรงนี้เลย และตอนนี้นะครับพระอาทิตย์กำลังจะ ลาลับขอบฟ้าแล้วนะครับ อยู่ที่สถานี ตากอากาศบางปูครับ น่าจะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับพระอาทิตย์ก็จะ ลาลับขอบฟ้าไปนะครับ สวยงามจริงๆ พามาชมบรรยากาศ ของนกนางนวลก่อนนะครับ โอ้โห คนเยอะด้วย คนเยอะนกก็เยอะนะครับ <laughs> ผมไม่กินอาหารจากมือด้วย เห็นไหมนักท่องเที่ยวเอาอาหารให้กินจากมือเลยอ่ะ อ๋อ